สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะ โอ้โห ลานตาขนาดนี้เนี่ยนะคะ วันนี้เรามาสอนเมนูไข่ต่างๆนะคะ ว่าเรียกเป็นภาษาอังกฤษยังไง แต่ว่าได้โปรดให้เกียรติอุปกรณ์ของเราด้วยนะคะ มีแบบตัวสุขะเขาเรียกอะไรนะ สุขอนามัยอื้อหือเรียกชื่อยังไม่ถูกเลยนะคะ น้ำลายได้ไม่ลงไปในอาหารที่ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะคะ
ทุกวันนี้ทอดไข่ถ้าไม่สุกไปเลยก็ไหม้ไปเลยนะคะก็ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้คณะด้วยนะคะว่าวันนี้เราจะรอดไป
เรามาเริ่มกันที่ไข่ดาวก่อนเลยแล้วกันค่ะ fried eggs fried eggs เอาแล้วนะ ลองกันนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันก็ดูเป็นไข่ดาวอยู่เด้อ แล้วมันก็ติดกระทะแล้วด้วยเด้อ
อันนี้เป็นไข่ดาววงรีนะคะอุ้ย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 กลับมานะกลับมานะหนึ่งสอง
แตกแล้วจ้า แตกแล้วอ้า <laughs> เอ้ย เขาไม่ไปอ่ะเอออ่า ทอดไข่ดาว fried eggs ยากตรงไหนสบาย ขอถอดอันนี้ก่อนนะ อ่ะ fried eggs นะคะ มันมีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกัน แต่ว่าให้ทอด สี่ แบบ ไม่น่าจะรอดนะคะ เราอธิบายกันดีกว่านะคะ fried eggs แบบแรกเลย เขาเรียกว่า sunny side up sunny side up เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นมา ทำไมมันดูชื่อมีความหมายอะไรมากมายเหลือเกิน fried eggs ที่เป็น sunny side up เนี่ยนะคะ มันจะเป็นเหมือนเวลาเราทอดแล้วทอดเฉพาะด้านเดียวเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นไข่แดงอะไรเงี้ยนะคะ ข้างบนมันก็จะไม่สุก ทีนี้แบบที่ สอง ถ้าเวลาเขาถามว่าเราต้องการไข่สุกประมาณไหน อันนี้ในภาษาอังกฤษสมมติว่าเราต้องการให้ไข่แดงมันไม่สุก สามารถเรียกว่า over easy over easy หรือบางทีเราอาจจะบอกว่า runny yolk yolk คือไข่แดงนะคะ runny ก็คือมันเจาะออกมาเป็นน้ำๆอยู่ หรือถ้ากึ่งสุกกึ่งไม่สุก เราอาจจะเรียกว่า over medium over medium นะคะ แต่ถ้าเกิดสุกไปเลยทั้งหมดสุกแบบสุกสุกเราเรียกว่า over hard over hard นะคะ ก็คือสุกทั้งหมดเลย อย่างเช่นอันนี้ เห็นไหมสุกไม่ไหมทีนี้มาที่ไข่เจียวค่ะ แต่จริงๆมันก็เป็นไข่ทอดเหมือนกันเราใช้ fry eggs ได้ไหม ก็อาจจะได้แต่ถ้า fry eggs ฝรั่งก็จะนึกว่าอ่ะมันเป็นไข่ดาวแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีคำว่า omelette omelette เนาะซึ่งก็คือไข่เจียวก็จะไม่ได้เหมือนของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราต้องการว่าเฮ้ยเราอยากให้มันเป็นไข่เจียวที่ออกมาเป็นแบบเนี้ยเราอาจจะพูดว่า Thai omelette Thai omelette ก็คือไข่เจียวแบบไทยๆ ต่อไปนี่คือของโปรดของคณะเลยค่ะ my favorite recipe my favorite food คือไข่น้ำนั่นเองค่ะ water egg ไม่ใช่นะ มันคือ omelette soup ค่ะ omelette soup ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือ omelette ไข่เจียวใช่ไหม บวกกับ soup ก็คือมีน้ำไข่น้ำ omelette soup omelette soup ต่อไปที่อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ ชอบมาก ๆ เลยก็คือ scramble eggs scramble eggs scramble เนี่ยไปได้หลายอย่างมากเลยนะคะ ปีนป่ายก่าย ก้าวกาย ไต คน แต่ถ้าแปลกับไข่ scrambled eggs เราก็อาจจะเรียกว่าไข่คนอ่าไข่คนนะคะ นั่นเอง scrambled eggs scrambled eggs ทีนี้มาที่ไข่ต้มกันบ้างค่ะ เรียกง่ายๆได้เลยว่า boiled eggs boiled eggs boiled ก็คือการต้มให้มันเดือดใช่ไหม boiled ed ก็คือต้มแล้วไข่ที่ต้มแล้วนั่นเองนะคะ boiled eggs ไข่ต้มมันก็มีระดับความสุกของมันอีกใช่ไหมคะ ถ้าต้มแบบสุกเลยไข่แดงเนี่ยคือสุกอาจจะเรียกว่า hard boiled hard boiled ถ้าเป็นแบบสุกปานกลางค่ะ ที่เราเรียกว่าไข่ยางมะตูมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราอาจจะเรียกว่า medium boiled นะคะ เราเรียกได้ว่า medium boiled แต่ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่สุกเลยมันเหมือนแบบไข่ลวกอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะเรียกว่า soft boil soft boiled ทีนี้มาดูที่มันเป็นแบบเมนู อันนี้ก็ของโปรดของโปรดทั้งหมดเลยฮัลโหล มีอะไรไม่โปรดบ้างอะคะคุณคณะคะ มาที่ไข่พะโล้ถ้าเราจะบอกว่าไข่พะโล้เขาก็คงไม่เข้าใจ <laughs> เราก็อาจจะพูดว่า eggs and pork in sweet brown gravy or sweet brown soup or sweet brown sauce แล้วแต่เลยค่ะ มันสามารถเป็นซุปก็ได้ เป็นซอสก็ได้ เป็น gravy ก็ได้ แล้วแต่เราอธิบายเลย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะ คือไข่ลูกเขย มันคือไข่อะไรทำไมหน้าตามันออกมาเป็นอย่างนี้ เราอาจจะบอกเขาว่ามันเป็น fried boiled eggs with tamarind sauce fried boiled eggs with tamarind sauce หรือถ้าง่ายๆเลยนะ แบบโอ้ขี้เกียจจำยาวๆ sweet and sour eggs sweet and sour eggs ก็ได้เหมือนกันค่ะ และอันนี้นะคะก็คือเมนูไข่ที่เราสามารถเรียกได้เป็นภาษาอังกฤษค่ะเผื่อให้ทุกคนเอาไปใช้กันเนาะทุกคนชอบเมนูไหนมากที่สุดคะเมนูไข่ไข่แบบของไทยเราเนี่ยเรามาแชร์กันดีกว่า อย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันด้วยนะ อยากรู้ค่ะ